Central Love the Earth นะครับก็ภายในงานก็จะมีโปรดักต์มีสินค้ามีเซอร์วิสนะครับที่เกี่ยวกับรักโลกนะครับทั้งโปรดักต์ที่เป็น r e c y c l ินะครับหรือแม้แต่โปรดักต์หรือศิลปะนะครับที่มาโชว์ในงานวันนี้แล้วก็มีเสวนาด้วยนะครับผมเองก็มาในงานเพื่อมาเป็นหนึ่งในผู้เสวนาแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจเนาะที่งานที่เกี่ยวกับแบบเนี้ยมาอยู่กลางเมืองแบบนี้ ทำให้คนทั่วไปสามารถจะเข้าถึงได้แล้วก็ d u c ตรอบนี้มาเห็นแบบโอ้โหมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายแล้วก็อยากให้ผู้บริโภคอยากให้คนมาซื้อมา,มาอุดหนุนเยอะๆแล้วก็ให้มันเป็นเรื่องปกติที่เราเจะใช้สินค้าที่มันเป็นมิตรกับกับธรรมชาติหรือมิตรกับทรัพยากรของเราครับจัรน,นี้เราได้เดินดูแลเป็นยังไงบ้างคืไอ,ไอเดียอะไรคือคือรู้สึกดีนะเพราะว่าถ้า,ถ,าถ้าแบบ1ิปีที่แล้ว หลายๆอย่างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยที่เป็นโปรดัก t เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกโชว์ในลักษณะแบบนี้จะเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็จะเข้าถึงยากนิดนึงแต่ทุกวันนี้มันกลายมาเป็นเหมือนเรื่องปกติขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีโปรดัก t ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับมีทั้งอ่ามี้น้ำหอมมีทั้งโปรดัก t มีเสื้อผ้ามีอาร์ตมีเฟอร์นิเจอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็รู้สึกดีที่มีหลายๆองค์กรที่มากระตุ้นเรื่องนี้จึงทําให้มัน เป็นรูปเป็นร่างจนถึงทุกวันนี้ได้ครับแล้วเรื่องในวันสิ่งล้อมโลกในฐาน,นะนะครับเราอยากจะฝากบอกอะไรกแบบครับ,รบทุกคน,นก็อยากจะบอกทุกคนครับในวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับก็สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติหรือว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญมากในปี2ปีที่ผ่านมาเราเห็นหลายหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปะการังฟอกขาวจะเป็นน้ําท่วมนะครับแผ่นดินไหวนะครับด,ดินถล่ม น้ําหมดเกาะอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นมาแล้วในภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปีที่เราเกิดวิกฤตทางด้านสิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากมายเลยเพราะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับอยากจะให้ทุกคนหาความรู้เยอะๆเพราะว่าภัยพิบัติต่างๆจะเข้ามาถึงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อยากให้ทุกคนแบบให้ความสําคัญเรื่องนี้เรื่องการให้ความรู้การศึกษาการเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมันไม่ใช่ ความโลกสวยและมันคือพาร์ทหนึ่งของชีวิตของเราล้วครับถ้าอยากให้อลิงแนะนำนกับคนที่ว่าสวเสอาร,รกาศเปลี่ยนไปคนเราเข้าไปต้องเตรียมรับมือเหมือนทีนผมคิดว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแบบให้คืออย่างหนึ่งที่ผมผมเห็นได้ชัดในช่วงนี้ก็คือว่ามันอยู่ในยุคที่เ,เราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกฎเกณฑ์มันจะมีนโยบายอะไรออกมาเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็สนับสนุนให้ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มัน จะเป็นผลดีกับเราในระยะยาวนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเราจะกินอะไรเราจะออกไปทําอะไร <c oughs> เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถบรรเทามันได้นะครับมันอันนี้มันก็ช่วยได้แล้ว <c oughs> มันอาจจะให้ธรรมชาติกลับไปเป็นเหมือนร้อยปีที่แล้วก็น่าจะยากแต่ว่ามันอยู่ในช่วงว่าทำยังไงลรวถึงจะบรรเทามันอยู่กับมันได้นานๆแล้วก็ทําให้มันยั่งยืนที่สุดเท่าที่จะทําได้เรา ใช้ชีวิตโดยไม่มีทรัพยากรก,ก็ยากนิดนึ่งจะทำยังไงเราจึงจะอยู่พวบคู่กันแบบยั่งยืนอันนี้อันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนแบบมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนตรงนี้ด้วยครับ<อ>ครับผมก็นะครับที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับในบริเวณที่เป็นฮอล์กิจกรรมนะครับก็ก็จะมีโปรเจกต์เลิฟเดอ e เอิร์อยู่นะครับอยากให้ทุกคนมาสนับสนุนมา มาซื้อของมาช้อปปิ้งที่นี่เยอะๆนะครับแล้วก็เผื่อใครจะได้แรงบันดาลใจที่เอาหลักคิดตรงนี้ไปทำในแพชั่นของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้ามาร่วมเข้ามาเดินชมแล้วก็มาเที่ยวเยอะๆครับเปพัฒน์องค์กร EEC ครับทะบุกตลาดโลกอ่ะก็พยายามอยู่พยายามอยู่ครับตอนนี้ก็ทำมา10ปีแล้วแล้วก็มาถึงจุดที่ปีที่แล้วเรามี หลายๆหน่วยงานหรือหลายๆ i ินคว r y รีคือเขียนเข้ามาจากต่างประเทศเราก็เลยรู้สึกว่าเออต่างประเทศก็อาจจะเป็นอีกดิเรกชันหนึ่งที่เราสามารถที่จะไปได้ก็ mm hmm. ที่ผ่านมาเราก็ได้ไปที่ที่ได,ได,ได้ได้มีโอกาสไปที่กาตาร์แล้วก็ได้เห็นว่าเออเรื่องของการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราทำอะ่ะจากที่เราทําเล็กๆเ,เนี่ยมันกลายมาเป็นอันเจนาของโลกบางประเทศอยากที่จะให มีสิ่งนี้ในประเทศของเขาเหรือแม้แต่ล่าสุดเราได้มีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นก็ต้องขอบคุณทททที่จัดงานแบบนี้เราก็นําเสนอเข้าไปแล้วก็โชคดีที่เราได้ได้คัดเลือกเพื่อที่จะไปเอาเอาของของเราไปนําเสนอกับต่างประเทศแล้วก็มันมีจากหลายหลายประเทศมีทั้งยุโรปมีทั้งในเอเชียด้วยกันที่ติดต่อให้เราจัดพกรงเรียนมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพยายามที่จะตกลงให้ได้ให้มันเกิดขึ้น แห้เป็นปฏิทามันจะแบบมีโอกาสที่แบบไปได้ไกลกว่านี้แบบผมก็พยายามจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทําได้เราก็ต้องประเมินหลายๆอย่างเราก็เป็นเหมือนคนบริหารเมราะนั้นเราก็ต้องดูเทรนด์ต้องดูเหมือนกับนักธุรกิจทุกๆคนแหละเวลาเขาบริหารองค์กรเขาก็ต้องดูหลายๆอย่างเนาะเราก็ต้องเลี้ยงองค์กรของเราลงกับองค์กรของเราก็ต้องอยู่ให้รอดแล้วเราก็ต้องหาโอกาสใหม่ๆ แล้วก็พยายามสร้างการเติบโตให้กับองค์กรแล้วก็ไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันไปได้เดี๋ยเราต้องเทรดทีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไแบบว่าตอนนี้เราก็ทำสองบริษัทครับก็คือองค์กร EEC กับอีกองค์กรหนึ่งก็คือที่ทำ u t u b e ทำโปรดักชั่นของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในช่วงกำลังจะหาให้สองอย่างนี้มันมาช่วยเหลือกันและกันให้ได้ก็ค่อนข้างจะอยู่ในโลกของตัวเองเพราะออฟฟิศก็อยู่ใกล้ๆกับที่บ้านของเรา แล้วก็นานๆที่ก็จะมีออกมางานแบบนี้บ้างนะครับออกมาประชุมออกมาในเมืองบ้างแล้วถ้มองในแง่ของผลประกอบการในแง่ธุรกิจไปนะพรอ,อยู่พอใช้หรือว่ามันยังไงบ้างมันพออยู่พอใช้ครับมันพออยู่พอใช้ก็เลยแบบพยายามหาทางที่เราจะแบบเราทำมาสิบปีแล้วก็กว่าเราจะเทรนคนกว่าเราจะ เอาคนที่จะทําในสิ่งที่เราทําได้จริงๆมันค่อนข้างยากเพราะนั้นเราก็อยากให้องคอ์กรเรามันเป็นองคอ์กรในการเติบโตให้กับเขาด้วยทุกๆปีทุกคนก็อยากที่จะเติบโตแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเก็บเขาไว้เราอยากที่จะให้สิ่งดีๆกับเขาได้เนี่ยเราก็ต้องไปหาพาร์ทเนอร์ไปหาโอกาสใหม่ๆเพื่อจะทําให้ตรงนี้มันยั่งยืนอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากสาหรับผมผมว่านักธุรกิจทุกคนก็น่าจะเหนื่อยในปีนี้เนาะ แล้วเราเราเราไม่ชอบที่จะดูพวกตัวเลขแต่ว่ามันคือหน้าที่ของเราที่จะดูตัวเลขมันต้องดูมันต้องดูเราก็ต้องบริหารให้ได้แล้วก็ต้องต้องหาดิเรกชันใหม่ๆที่จะทําให้องค์กรของเรามันมันไปต่อได้เป็นร้านยังไงอบมุมหนึ่งเราต้องรักลูกแต่อีกเราต้องรักตัวเองเพราะว่า เราก็ต้องกินไปผมก็พยายามจะทําให้ดีที่สุดเนาะเราก็เป็นองค์กรเกี่ยวกับการศึกษาเราก็เชื่อในสิ่งที่เราทําว่ามันเป็นมันมี Impact แล้วก็สร้างประโยชน์ให้ได้จริงๆพราะนั้นเราก็จะไปร่วมกับโรงเรียนไปร่วมกับมหาวิทยาลัยไปร่วมกับกลุ่มที่มันหลากหลายมากขึ้นพอเราได้หามันจริงๆเลยอ่ะมันก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกไปทางไหนเราก็ต้องมีการประเมินมีการวัดมีการหลายๆสิ่งหลายอย่างหัวสมองของเรามักจะอยู่ตรงนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ ฉันีีแสดงว่าเป็นนักธุรกิจไปเลยการแสดงคือผมไม่ได้เรียกว่าเป็นเป็น,ปนไ,มไม่เชิงเป็นนักธุรกิจแต่ว่าด้วยความที่เราเองก็บริหารองค์กรนี้เราเคยจะมีคนมาช่วยบริหารแล้วมันก็เหมือนเหมือนเหมือนก็ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเราม,มามบริหารอาจจะไม่ถูกอาจจะไม่ด้ทางเดียวเราอาจจะไม่ใช่ทางเดียว,จจยวแล้วก็ในใน,ในตั้งแต่โควิดมาก็กว่าจะรอดมาถึงทุกวันนี้ก็กถือว่าแบบก็ก็โชคดีมากมนะครับก็2ปีแรกหลังจากโควิดก็ยากนิดนึงแต่พอตอนเนี้ย พอมันกลับมาฟื้นตัวได้เราก็เป็นโอกาสแรกที่เราจะได้มองข้างหน้าเริ่มจะวางแผนว่าแบบเออสปีเราอยากให้มันหน้าตาแบบไหน5ปีจะเป็นแบบไหนตลาดโลกตลาดในเมืองไทยตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแบบนี้ให้ให้เป็นซึ่งเราก็ดูย,ย,ย,ยั่งยืนใช่ผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักธุรกิจเพราะว่าธุรกิจมันไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วุ่นวายเหมือนที่ทุกคนคิดเพราะว่ารายจ่ายของเราค่อนข้างที่จะสูงมันค่องมันเป็นโมเดลที่ต้องใช้คนในการขับเคลื่อนเพราะนั้นเราขาดคนไม่ได้เพราะฉนั้นเราก็จะมีทีมงานที่จะจะเยอะเราก็่มันต้องควักเนื้อมาถ้าบางทีก็ยังไม่ถึงกับควักเนื้อแต่ก็ไม่เคยควักออกมาจากองค์กรเลยแต่แต่แบบว่าคืออะไรที่มันเป็นกําไรที่เราได้มาซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเลยในแต่ละปีแต่ละปีเราก็พยายามเก็บเพื่อที่จะแบบว่ามีแบบ ได้หายใจถ้าเราเอามาใส่กระเป๋าของเรามันก็จะจะ,จะ,จะถ้ามันเกิดวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เจอมาเราก็เราอยากเก็บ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 ให้มัน,นแข็งแรงแข็งแรงเป็นเงินทุนแล้วก็เอาเงินทุนตรงเนี้ยมาเปิดตรงนี้มาขยับ,ยบยายมาขยับขยายมากกว่าเพราะณตอนนี้เราก็ไม่ได้รีบที่จะต้องใส่กระเป๋าของเราขนาดนั้น <ะ S 2> ที่มันแบบว่าท้อไหมว่าเอ๊ะทำไปทำมาก็มันก็มีมันก็มียากนะครับผมก็ผมว่ามันยากแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่ที่เราทำถ้าใครได้มาอยู่บนกิจกรรมของเราก็จะรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ <c oughs> ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นที่ใครทําเหมือนที่เราท <c oughs> ําเป๊ะๆแล้วก็เนี่ยอย่างต่างประเทศที่เราไปเราไปเล่าให้เขาฟังเขาก็งงว่าบ,บ i, อเฮ้ยยู่ทากันแบบนี้หรือยูเมยแบบนี้ไม่เคยรู้เลยว่ามีแบบนี้ในโลกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่ามันอยู่นี้เพราะนั้นเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ต่อให้เราท้อหรือ,หร,อหรือเห,หนื่อยเราก็เราก็จะดันมันต่อไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่แรงเราจะไหวครับผมแล้วเรื่องการแสดงเราจะปีกไว้อยู่ว่าเราจะ การแสดงนี้ก็น่าจะถึงจุดที่เราเลือกแล้วครับผมก็อยากที่จะจะแสดงนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเลือกไม่เลือกคือเลือกแล้วท่ามท่ามทําท่าใครคิดว่าเลือกอิ่มตัวหรือเลือกไม่เลือกเลือกเลือกไม่ใช่เลือกไม่ใช่เลือกนะครับแต่รู้สึกว่าณตอนนี้ของชีวิตผมให้ความสําคัญกับเรื่องนี้มากกว่าแล้วก็เวลาเราเราแสดงเนี่ยเราจะ เราจะเอาตัวของเราเข้าไปแล้วเราต้องรู้สึกว่าบทหรือโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่มันน่าทุ่มเทเราเคยอยู่ในสถานการณ์ทร่อแบบอยู่ตรงนั้นเป็นปีๆแล้วเรารู้สึกว่าองค์กรของเราก็ไม่ขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีความสุขมันตีกันในหัวไปหมดเลยแล้วก็เลยรู้สึกใช่เราอยากจะโฟกัสในสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วมันกําลังไปได้ด้วยดีแต่ถามว่าผมว่ไปแคสนะ หนังหนึงอะไรที่เราเห็นเห็นกันผมก็แคสแล้วก็ไม่ได้เยอะแยะไยังไม่ได้สั <ๆ S 1> กอันเลยไม,ๆๆไม่ไม่ระดับเราหรอกก็คือเพราะว่าเรามาจากวงการละครใช่ไหมแล้วก็ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ทุกวันนี้พอเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นวิธีใหม่ๆก็ต้องไปแคสเราก็เข้าใจตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้หาแบบบทที่มันนำที่สุดหรือบ,บทอะไรเรารู้สึกว่าเราอยากหาอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่ามันใช่มันเหมาะกับตัวเรามากกว่าจะแบบหาเรื่องที่จะดังที่สุดหรือเรื่องที่จะยืงก็ย่างที่สุดมันมันมันมาถึงจุดที่เรา เราอยากจะหาสิ่งที่เราว่ามันใช่และมีแต่เราเท่านั้นที่จะประเมินได้ถ้าพี่ถามล้วเวลาไปแคสแล้วพอไมันไม่ได้มัน,ม,นมีคำตอบให้กับตัวเองมันอยู่ที่ตรงนี้ไหมว่าทำไมไม่ครับผมก็ไปด้วยความที่เขาให้ไปแคสก็เราก็ไปแคสเราก็ท<ส>่องบทไปแคสเหมือนปกติโอ้ผมมานั่งท่องบทอยู่ที่บ้านเ,เพื่อเตรียมไปแคสเพื่อจะแบบว่าให้เขาแบบให้เขาว่าเราไม่ได้ว่าเราไม่ทำกันบ้านมาแคสอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็เข้าไปแล้วเราก็แบบเออ มีแบบเดี๋ยวนี้แคสมันไม่เหมือนสมัยผมแล้วมันมีแบบรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม <c oughs> หนังฝรัง่งดังๆที่เราเห็นเห <c oughs> ็นกอยู่ผมก <c oughs> ็ไปแคส <c oughs> มา <c oughs> แต่ก็ไม่ได้ซึ่งเรารู้ว่าเรารู้ว่ามันมันก็ยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนคิดเขาจะต้องเอาให้มัน <c oughs> ตรงที่สุดมันไม่ใช่ว่าคุณแสดงได้หรือไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วเมื่อก่อนคุณแสดงได้คุณก็พอที่จะมีบทได้แต่พอทุกวันนี้ยิ่งเฉพาะหนังฝรั่งเขาดูบุคลิกของคุณว่าคุณเหมาะหรือเปล่าที่จะเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นก็ ผมไม่ไม่ซีเรียสเลยผมเห็นแบบพี่ดอมเหตะกูอย่างเงี้ยโอ้โหพี่แกแบบเขาเล่นทุกอย่างแล้วก็เล่นหนังฝรั่งหนังไทยแล้วแกก็ประสบความผมเห็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่ผิดเลยที่เราจะไปแคสเราเหมือนเรามาเริ่มใหม่เราโอเคครับอันนี้ประมาณกี่เดื่อนที่ที่ทไ,ได้คือไม่รู้ครับแต่ว่าเขามีโทรมาตลอดเลยมีโทรมา <c oughs> ตลอดก็มีทั้งเราอ่านแล้วแบบเอออันนี้แบบเออในขี้เกียจว่ะอันนี้แบบดูไม่ใช่ไม่ไ,ไม่ไเหมาะกับเราอะไรเงี้ยมีมีนะแต่ผมมองว่ามันเป็นแบบ นักแสดงมันยิ่งอายุเยอะมันยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งยิ่งท้าทายผมมองว่าอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้แบบแต่คือถ้าบอกตามตรงละครนี่ก็อาจจะอาจจะยังไม่ได้เห็นในเร็วๆนี้ว่าะละครมันใช้เวลาเวลาค่อนข้างหนาอันนี้กี่ปีแล้วครับที่แบบเราไม่ได้แสดงเลยออสองสามปีแล้วมั้งที่ไม่ได,ไได้ไม่ได้แสดงไม่ได้อยู่กองเลยคิดถึงมาคิดถึงคิดถึงกองถ่ายนะคิดถึงสังคมกองคิดถึงเพื่อนพี่น้องนักแสดงแต่ว่าเราก็มาถึงจุดที่แบบ มันคือโลกของเราอ่ะเรามีโลกของเราที่เรากําลังกําลังทําอยู่จริงๆอ่ะก็คืออันที่เรามาที่ได้คือเป็นหนังใช่ไหคือมีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่ใหญ่ทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยก็มีนะที่เราเคยเห็นนี่แหละเราก็ไปแต่ก็แบบลุ้นๆแต่เราก็รู้สึกว่าอะไรพวกนี้ถ้ามันจะใช่มันก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่เราก็ คือถ้ามันบางทีเราแคสเราก็เฮ้ยถ้ามันได้ขึ้นมานี่เราก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะแลว่าเพราะเราก็ทํางานหลายๆอย่างไม่ท้อไม่ไม่เราไม่ได้มองว่ามันเป็นการพอเนี่ยอาทิตย์หน้าก็มีเขาชวนไปลองไปคุยดูผมไปของผมเรื่อยๆผมหาประสบการณ์แล้วบทที่ใช่สาหรับอะไรคืออะไรที่บอกว่าไปหาแคสที่คือผมแบบอยู่กับบทน้ําตาบทอะไรอย่างนี้มาเยอะบทแบบใช่ที่แบบเป็นลูก ตีกับแม่แม,แม่อะไรแบบ ừ ừ ừ บทร้องไห้บทดรามา่าต้องเล่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกมาถึงวัยที่ผมแบบผมไม่ทําอย่างนั้นแล้วผมรู้สึกฝือนอะ่ะนิดนึงครับออยากเล่นแบบบทอะไรที่ทเป็นอยากเล่นบทที่มันธรรมชาติแสดงที่มันธรรมชาติแล้วมันดูเป็นจริงแล้วมันสร้างประโยชน์อะไรแล้วมันอเอนเตอร์เทนคนได้จริงๆครับผมอ่าแตทถามเรื่องมีลูกอ่ะมีลูกเปงาเป็นเรื่องอะไรที่มันก <ะ S 2> ารแต่งงานไรเปลี่ยไรังงครับก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนชีวิตแล้วออ ไม่ไม่ก็เปลี่ยนนิดนึงครับสําหรับผมนะผมก็ก็อย่างอย่างภรรยาของเราก่อนที่เราจะแต่งเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอาจจะมีไปเที่ยวต่างประเทศอะไรกันบ้างแต่ว่าเราไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพราะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนในทางที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีนะแบบมีคู่ชีวิตอยู่ข้างๆทุกวันทุกวันใช่ใช่มันก็แบบมันเหมือนต่อให้เราคบกันมานานก่อนที่จะแต่งแต่พอแต่งแล้วมันเหมือนเราเราคลิกกันอีกรลเวลหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็ไม่รู้กี่ <ๆ S 2> เดือนแล้วก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะดีเปรับอะไรไหมครับตอนมาใช้ชีวิตอยู่คู่กันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันยก็ปรับอาจจะปรับปรับหรอน่าจะปรับแบบปรับให้ให้บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยแบบให้ความสําคัญเลยว่าเราเราต้องวางวางวางชีวิตให้มันมั่นคงกว่านี้ว่าก่อนแต่งงานเราจะทําอะไรเราจะไปไหนเราจะอะไรเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตอนนี้พอแต่งงานแล้วมันคือครอบครัวแล้วคราวนี้ก็ต้องก็ต้องเป็นคู่แล้ว จะทาอะไรก็ต้องตัดสินใจคู่ก็เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แบบอาจจะไม่ชินในบางอย่างแต่ว่ายังไม่ได้มีเหตุการณ์ <c oughs> ที่ไม่ดีอะไรเลยก็คือกลายเป็นดีด้วยซ้ำนะตอนนี้แล้เริ่มชินอย่างว่าเรามีภรรยาตื่นมาเห็นเขาทุกวันจริงนะตรงนี้ชินก็คือเอาจริงผมก็ยังไปต่างจังหวัดบ่อยมาก <c oughs> อยู่เหมือนกันแต่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันก็ก็ดีตอนแรกๆก็อาจจะปรับตัวนิดนึงแต่พอพอมาสักพักก็ดีอ่ะเพราะว่าว่า ชินไหมมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้มันก็ชินแหละแต่มันก็มันพอส i t i v ะเรารู้สึกแฮปปี้อะทายาทเป็น <elly. S 2> ยังไงทายาทกองแพนยทายาทก,ก็ก็ COM อ, <früher> ยอยู่ในช่วงที่แบบก็ต้องดูแบบจังหวะอะไรหลายๆอย่างนะครับก็อยู่ในช่วงแบบยังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ก็ก็ยังยังผมอะโอเคอยู่แล้วก็รู้สึกว่าผม อายุก็35แล้วเราคำนวณเล่นๆถ้าเ,เรามีลูกวันนี้ลูกเราเรียนจบปริญญาโทรเราก็60กว่าแล้ว,ลวเราจะเพราะนั้นยิ่งเร็วยิ่งดีสำหรับสาหรับผมนะแต่ว่าเราก็ก็ต้องต้องมันก็เป็นร่างกายเป็นของของภรรยาก็ต้องหาจังหวะที่ดีที่สุดแต่ก็เริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มแล้วหรือเปล่าก็ เดี๋ยวในช่วงวางแผนในการพูดคุยคือผมก็ยังอยู่ในแบบช่วงที่อยากจะทําองค์กรให้มันดีกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งใช่ครับได้ครับตอนนี้จากขอบคุณครับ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 ขอบคุณพระเล็กพ่อนรโอเคเนื้อสองสี่มนื้อเนสองอันนี้ได้นะคะเนื้อสองสามกนแผ่แงสองค่ะ ขอบคุณครับครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ครับอะไรวะอันนี้อันนี้ต่อครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมโอเคไปครับไว้ตรงนี้ดีเลย่ไมตกอะไรก็ต่ออะไรก็ต่อ